สำหรับดาวนะครับ ดาวเริ่มต้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใส่เงินรับรถอยู่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ งวด เจ็ด ปี งวดใหญ่นะครับ ปีละ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันเก้าร้อยสิบ บาท งวดย่อยเดือนละ สองพัน บาทนะครับ ปีละ สิบเอ็ด งวด ครับซื้อเดือนนี้ก็จ่ายงวดอยู่ที่กุมภาปีหกเจ็ดนะครับบ่แม่นหกหกเลย <laughs> ปีหน้านะครับ ปีหน้าหกเจ็ด ปลายกุมภาต้นมีนาพุ่นละครับ ขึ้นอยู่กับมือรับรถนำนะครับ ส่วน สี่สิบ แรง สี่สิบ แรงนี่ หมื่นเก้า นะครับ รับรถ หมื่นเก้า งวดก็ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยสิบ บาทนะครับ มาทานงวดใหญ่เดือนละ สองพัน คือกัน รุ่น L เดือนเดือนละ สองพัน เบิดนะครับ บี แอล ถ้าเป็นพวก เอ็ม เอ็ม ยู นั่นจังเดือนละ สามพัน นะครับ